ฮิว
กูเข้าตี้อย่างวะเนี่ยเฮียทำไมแม่งหลอดกูขึ้นศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยครับ
อ่ะ
โบกไปตั้งหลายทีแล้วไอ้เฮียหมอกูกดกำจัดไหมไอ้สัตว์
ปรากฏเขาจัดกดยาก
กดกำจัดกับไอ้นี่ไง
ลูกอม อมยิ้มคริสต์มาสท็อปจะหมดแล้วว่ะ
กดกำจัดกับห้าสี่พร้อมกัน
อ่ะ
ฮิวแรงไม่เกรงใจใคร
กดกดไปเถอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ไม่ได้ใช้ละ ไป
เฮียไม่ข้างไอ้สัตว์เอ้ยกูไปตีไก่ไม่ทันว่ะ
ที่ปั้นนี่แหละ
แต่ไอโพ
ยิงกูเลยเหรอ ไม่มีใครยิงกูเลยเหรอแวะยิงหน่อยก็ได้
รอยยิ้มเหรอรอยยิ้มเหรอ
ไปยิงหน่อย
เย็นมากนั่นแหละ
เฮีย
ไปยิงหน่อย
อย่างนั้นแหละ
ไอ้สัตว์ กูหมั่นมึงมานานแล้วไอ้เหี้ย
มายิงแล้ว ระวังโอ้โหอย่าที่กูไปแล้ว
เออ ไม่สนใจซอยปั้นอย่างเดียวเท่านั้น
ไม่ได้พินนะซอยปั้นคนอื่นหาย
เออไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรกูตายเนี่ยกูโดนไอ้เหี้ยรอยยิ้มกับไอ้เหี้ยเหี้ยนั่นเข้าเนี่ย นี่ไงสามหมื่นสี่
เรียบร้อยโพไซดอนมึง แปรงสีฟัน
ยิงแม่นจัดไอ้เหี้ย
ยิงหงาย
วิ่งเอาตัวไปถูดิไอ้สกิดรักอะ
เฮ้ยไม่
สามหมื่นสามไอ้สัตว์
ถูก หมื่นสาม
กูหันตูดให้ก่อน
หันตูดให้แดด
ตาย เอามาหมายถึงกูอะตายไอ้เหี้ย
ยิงผมยิงไอ้ตื่นไปสองหมื่นกว่าโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยมันก็ยังไม่ตายนะสกิดรักอะไอ้สัตว์
เนี่ย
โกตัวถูกแล้ว โกตัวถูกแล้ว
โอ้โอเค
เยี่ยมโอ้โหไม่เยี่ยมแล้ว
ต่อให้ก่อนเลยกูต่อให้วิ่งเข้าไปตีไก่ในบ้านก่อนเลยเดี๋ยวกูค่อยตามทีหลัง
เยี่ยมว่ะ
กูยืนเล่นละอีเหี้ย
อุ๊ยโอ้โห
โดนกูฮาคิไปหนึ่งดอก เนี่ยโดนฮาคิไปอีกหนึ่งดอกแก้กูหน่อยได้ปะใครใจดีบ้างวะ
เคลียร์ไปก่อนเคลียร์ไปก่อนเดี๋ยวไปตีปั้น
นี่ เอ๊ะเอาแต่แม่งได้ยินกูวะเนี่ยสุดยอด
เออเออเออ
เฮีย ผมยิงกูยิงให้แล้วเอลเป็นไงห้าหมื่นสามเป็นไงน้องเอล
ฟันก่อนได้แล้วโอเค
แตกแล้วแตกแล้ว
ไอ้เหี้ยดูฮารินตัวนี้ดิ
อุ๊ยอี
อุ้ยเหี้ย
กูจะช่วยมึงได้
สัตว์
เอ้ยสองหมื่นแปด
ไหม ไอ้เหี้ยน้องตื่นน้องตื่นวิ่งมาแทงกู น้องตื่นนอน ไอ้เหี้ยติดบวกสิบสองไอ้สัตว์ตายซะเถอะ
มันเล่นเป็นแล้วว่ะมันเอาปั้นแล้วว่ะ
เหี้ยเราโดนนำว่ะ
เออนั่นแหละ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบตายเกือบตาย แข็งกูเกือบตาย โอ้โหสามหมื่น
ในบ้านมีตัวไอ้สัตว์
ปักผิด
ระเบิดใครเนี่ยระเบิดเราแน่ เอามันแก้พลังพอดี
ระเบิดอีโซเนียหรือเปล่า
ไม่ใช่ ตายไปแล้ว
ไอ้สัตว์กูไม่ข้างกูไม่ข้างยิงกูหน้า
อุ๊ยไอ้เหี้ย ถอยหลังว่ะ
ห้าหมื่นหนึ่ง
ขมำเลยเหี้ยโปไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยโพห้าหมื่นหนึ่ง
เออ ยืนยังยืนอยู่โอ้โหห่วยเอ้ยไม่สะท้อนเลยสัตว์
เหี้ยไม่ไม่สะท้อน แล้วบอกว่าคิดถึงมันนี่เหี้ย
เออตายตายไปเถอะอีพินโง่
เออ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เออ อย่างนั้นแหละ โอ้โฮ
ไอ้เหี้ยจะบอกนะไอ้ตื่นเออนึกว่าไอ้เหี้ยตื่นจะจริงจะแทงแบบ
เรียบร้อย
double kill ซะแล้วเมื่อกี้
เฮ้ย เอลชาวสวนกูว่าเอลชาวสวน กูแตกนะเหี้ย
เหี้ยยิงโดนทำเหี้ยอะไรแต่ตอนที่มันตายไปแล้ว
<laughs>
ไอ้สัตว์
ปกติ
เฮ้ยมันมาแล้วพี่ชาย
อื้อฮือ
ไอ้สัตว์มันหยุดตีกูด้วยว่ะ
ต้องไปล้วงแล้วโอ้โหไม่มีอะไรให้ล้วงเลย
โอเคโดนฮาคิกูไปหนึ่ง สามหมื่นสามกูไม่ข้างนะน้องโพกูยิงตายได้ไง
โอ้โฮ เหี้ย รอยยิ้ม
ตายได้ไงวะ
ปล่อยมังกรไฟหลังเลย
มังกรกัดตูดสัตว์
<chuckles>
สูสีปะ
หมอกูไปหมดแล้วไอ้เหี้ยเรากูข้างก่อน
ยัง ในบ้านไม่เห็นมีใครแล้วอ๋อมาละกูเห็นละ
กู ตื่น
<laughs> กูเห็นละไอ้สัตว์
สะท้อนกูเลยเหรอ
ยิงไปท็อป ยิงไปท็อปไอ้เหี้ยหลบหลีก นี่
นี่อ่ะสี่หมื่นไปนิดนิด
อุ๊ยอย่านะ เออ โพไซดอนยิงมาแล้ว สะท้อนแล้ว หนีสะท้อนแล้ว
สะท้อนแล้วสะท้อนแล้ว สะท้อนแล้ว
สะท้อนแล้ว
โอ้บวกสิบสองไอ้สัตว์ช่วยด้วย
ไอ้เหี้ย
จึกไอ้เหี้ยจึกโอ้โหปั๊มทัน
กว่าจะสะท้อน ในที่สุดก็สะท้อนรอวันนี้มานาน
เออ สักที
ล็อกกูทำไมครับ
อุ้ยมาจากไหนเนี่ยโอ้โหลูกกระสุนนี่สัตว์ ปั้นกัน
test test test
ไม่สาวช่วยอยู่
test เอาตัวนู้นเหรอ
โอ้โหหลบหลีกควย
เทสลา เฮ้ยไอ้เหี้ยพวกไล่แทงนี่ว่ะเรียบร้อยกูช่วยมึงนะครับ
<chuckles> กูไม่รอด
ช่วยก็ไม่รอด โห
ไอ้สัตว์พอเราอยู่ข้างในบ้านหมอมาเกิดข้างนอกไอ้ส้นตีน มึงวิ่งเข้าไปเลยแต่กูร้อนนี่แหละ
โอ้โฮนิดเดียวเองกำลังง้างเลย
อื้อหือกำลังง้างเหมือนกันอีสัส
ง้างเหมือนง้างเหมือนตีเข้าตายไอ้เหี้ย
ตายตาย
เฮ้ย หมายถึงหมอง้างใส่หมอไอ้สัตว์ไม่ได้ง้างใส่บูอยู่แล้ว
หมอก็ไม่ตาย <chuckles>
หมอไม่ได้ไอ้สัตว์เด้อ เฮียนะ
สองหมื่นห้า
เฮียนะ
นี่ไง สามหมื่น ต้องได้อยู่
เอาไม่มีลูกแก้วไอ้สัตว์ไม่มีลูกแก้ว
สองหมื่นแปด
โอ้โหไอ้เหี้ยกูยิงมันโดนแต่มันไม่ตาย
ไม่ท้อเลยอ่ะเนี่ยวันเนี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อันนี้แหละวันที่ไม่ท้อของจริง
อ้าว นี่ไงสะท้อนแล้วเรียบร้อย <chuckles> รอยยิ้ม
ฮะ
ไอ้สัตว์ตัวเอง
จะคูณกู
ตัวเองบอกไม่ท้อนแต่คนอื่นนี่ล้มหน้าขมำไปเต็มไปหมดไอ้
เออ ระเบิดโซเนียแต่กูไม่โดนไม่โดน damage อ้าวโดนรถเกาะโดนรถเกาะ
ท็อป ท็อปเออยิงเข้าสี่พันนี่เหี้ย
เอาดิ <chuckles>
ธรรมดาปะวะก็ปกตินะ
อืม มันเลิศอยู่ อุ้ยนี่หงายเลย คว่ำเลย
แปงกูมาช่วยแล้วโอ้โห
โอ้กูติด กูติดบวกสิบสองไอ้เหี้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ตายคู่
อุ้ย
ตายคู่กูอียู
ดอกโบคู่ดอกโบคู่ไอ้เหี้ย โอ้โห
ตายคู่กูอียู แล้วกูดีสัตว์ กูโดนใครยิงวะไอ้เหี้ย
นิดเดียว
โดนหลอย พอแต่เออ
โดน
โอ้โฮ เหี้ยเป็นแสน <chuckles> สี่ตัว
หมายถึงมึงสะท้อนเป็นแสนเหรอ
ไม่ใช่ กูตาย โดนตีตายแทน
กูตาย โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่ให้สิทธิ์กูขยับเลย
โอ้ยเหี้ยมันยิงวูบเดียวไปทั้งแถบเลยไอ้สัตว์สกิลลัก
มา
เออ
แต่นำแล้วแต่นำแล้วนำแล้ว
เนี่ยมันกระจายอะ
เอามาเคลียร์หมอแล้ว
โอ้โฮ
สี่หมื่นสอง หมื่นเจ็ด สองหมื่นแปดไอ้เหี้ย
อุ้ยสวย สามตัวไปกับกูไอ้สัตว์
โอ้โฮ สองหมื่น แม่งหมัดเดียว หมัดเหลือตัวเดียวนี่หว่า อีแวนไม่ลง
ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โห
มีคนจัดการ
หน้าขมำไปสองเมื่อกี้เหี้ย กูยังอยู่อ่ะคิดดูดิยิงโคตรนาน
เออเออไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์แต่กูก็ตายอยู่ดี หน้าขมำ
อ้าวโอ้โหเก็บศพครับเก็บศพครับเก็บศพ
ทำไมวะสะท้อนเหรอ
เดี๋ยวเออไปหมดเลยสัตว์
จังหวะไม่ดีเลย
เนี่ย เก็บศพอ่ะ
สะกิดโดนรถเกาะนะโดนรถเกาะก็กูสว่างกู
บอกเลย อันลิอันลิมิตช่วยด้วยอันลิมิตช่วยด้วยอันลิมิตเอออันลิมิตอันลิมิตโอ้
อุ๊ย ปิดตีแรงจัง
นั่นไง เออนั่นไง
เหี้ยมึงทำอะไรให้เกรงใจระดับเซียนห้าบ้างดิกระบี่
เลิฟเลิฟเลิฟ เลิฟ
ระดับเซียนห้านะเว้ยกลัวมันนะกลัวมันสักนิดเถอะแหม
ไอ้ สาวร้อนอยู่ไหนละ
กลัวจังเลยเหี้ย
สาวร้อน โหเหี้ยสาวร้อนลงจากโนดีเป็นหนึ่งจุดสองเหรอเนี่ย ลงวออ่ะไอสัตว์เอาว่ะ
ใช่ มันมันเกินมันเกินหนึ่งจุดสองอีกกลัวกูว่า
ดีมาก ทำดี มันทำดี
เออ ไอ้เหี้ยเอาเรื่องว่ะ อย่างนี้ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวตัวสว่างก็พากันมาลงหมดดีสัตว์
<chuckles>
ไอ้เหี้ยมันหมอไอ้สัตว์มันตายทีเนี่ยมันตายสี่ห้าตัวแค่นั้นแหละวอหนึ่ง
แต่ว่าเราจะมีหมอเดินได้มาเพิ่มมาดิไอสัตว์
อุ๊ยสะท้อนสิอื้อฮือ
มันไม่ได้ตายเยอะ
เอื้ออุ้ย
อยู่ข้างนอกก็หมดนะเว้ยแปลง
อุ้ยเดี๋ยวขอปั๊มเลือดก่อนขอปั๊มเลือดก่อนเดี๋ยวเข้าไปใหม่
อยู่
เหี้ย
สองสามขอปั๊มเลือดก่อนขอปั๊มเลือดก่อน อีโป้เล็งดิเล็งกูไปแล้วมั้งเนี่ยอย่างกูหลบหลีกไอ้เหี้ยเอวผิวเอวผิว เอวผิว damage เสริมเออ เออ เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟราย
ไอ้ยา
ตัวอะไรวะ
โอ้โห
โดนปักควิดไอ้สัตว์โดนปักควิดเอาปักควิดก็ดีหมดไอ้สัตว์
ระเบิดเหรอ ดีหมดดีอะไรวะ
ดีอะมันห้าล้านไม่ใช่หรอ เอลเจ้าสวนคนละตัวเราคนละตัว
แตก
อีข้างในบ้านไม่มีใครเคลียร์ไอ้นอนเลยเหรอ อ่ะไอ้นอนมาแล้ว จ้ว
เยี่ยม ล้มหมด
แต้มสูสีน่ะ ไหนนอนตาย
เยี่ยมดีหมดดีมากดีมาก
อุ้ย ไอ้นอนไอ้นอนในบ้านหน่อย เอาแต่ฆ่ามัน
ตายยังในบ้าน
นี่ นี่กูตายแล้วกูตายแล้ว ไม่เป็นไรแต่นินต้องรอด
ไอ้กิโจโจยังไอ้กิโจยัง
ฮะโจสแล้ว
โจยังโอเค
เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกูโพยหวยไอ้สัตว์
<laughs> เรียบร้อย โอ้ยิงทันทีโอ้ยิงทันที
ไอ้เหี้ยมิโกะแม่งยืนอยู่ท่ามกลางคนมากมายไอ้เหี้ย
เฮ้ยโป้ทิ้งกูไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแม่งมาถึงโดดมาถึงมาแทงไอ้เหี้ยมิโกะก่อนเลยไอ้สัตว์เอ้ยมิโกะแม่งตายต่อหน้าต่อตากูเลยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์คือเราถ้าเป็นคนรักนี่คือโดนยิงตายคามือไอ้สัตว์ คนยืนอยู่เป็น
นี่
ไอ้เหี้ย
คนยืนอยู่เป็นสิบตัวไอ้เหี้ยแม่งโดดมาแทงบรึ๊
อีนี่ก็ยิงใกล้กันไปมาช่วยแล้วชบาชบาลดอีกชบา
ล้มไปเลย
ลดอีกเออ ชบามาช่วยกูก่อนชบาอย่าเพิ่งสนใจป้านไอ้สัตว์
โอ้ปักผิดไอ้เหี้ยเอ้ยยิง
โอ้โหไอ้เหี้ยเออเออเกือบตายกู
ยิงแบบไม่ตั้งก็สองหมื่นหก
ใครช่วยกูวะอ๋อ
สงสัยเอาเงินไปซื้อ เอาเงินซื้อของมาละไม่มีไม่มีตังค์ซื้อกดยาไอ้เหี้ย
รถมันชบา รถมันเออชบาไปโดดไปรถมัน โอ้ไม่ได้โอ้ ไปแล้ว ไอ้นอนไอ้นอนไอ้เหี้ยกูจะโดดมารับผิดมันทำไมเนี่ย ข่วยโง่
กูตายจนได้เหี้ยพิษแม่งปั๊มไม่เลือดไม่ได้ปั๊มไม่ทัน
ออกแตก
รอวันที่พิษเหลือห้าพันหกพันอยู่นะเหี้ย
อ่าปักผิดไอ้เหี้ยวิ่งไปไม่พ้น
อุ้ยใครวะไอ้เหี้ยโอ้
เรียบร้อยเออ สวยมาก
โอ้โหสวยมากติดเลยเมื่อกี้ติดช็อตไอ้แปงก็อยู่ไอ้สัตว์
เหี้ยท็อปยิงหัวหมื่นหกไม่ตายอีกแล้วไอ้สัส
เออ
<laughs> นิดนึงกูตายกูสองทีต้องตาย
ไอ้เหี้ย
สองทีต้องตายสองทีมันปั๊ม
สวยเนอะ
กูเห็นอีกแล้ว
ไม่ทันไง
ที่ชอบสวยเนอะ
สองทีมันใช่เมื่อกี้สวยไอ้เหี้ย
เออแบบ
ไอ้เหี้ยสวยจัดยิงหมอหมื่นหกไม่ตายไอ้เหี้ย
อยู่ดีก็ระเบิด <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกู
สัตว์สวยจัด กูเห็น
อ้าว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 พี่ชายช่วยด้วย กูรอดไอ้สัตว์รอดได้ไงอะ นั่นไงน้องโพนี่โกรธโกรธโกรธ
เออ ไป
<laughs>
มันโพโกรธเหรอ
ไม่ใช่กูกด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 ไอ้สัส
ยาหมอวิ่งไปนั้นในรอยยิ้มอยู่อ่ะ
อะไรอ ตายยังตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้
อืม
ย ไม่เลิศเลย
ไปทำวิ่งเข้ามาตีไก่แล้วเอ้าสามหมื่นเก้าหลังหักไปดิ เอาหมอมาเกิดดิ
เฮ้ยมีใครอยู่กลางวอปะไอ้เหี้ยช่วยกูหน่อยดิตีตีไอ้นินมันตีปั้นอยู่เนี่ย ไอ้สัตว์ยิงไม่โดน
ห้าหมื่นเจ็ดไปดีน้องแจ็คจุกรู
โอ้ย เหนื่อย ไม่ตีมึงละ อือหือ
ไม่ข้างแล้วกูไม่ข้างแล้วกูไม่ข้างแล้ว
<coughs>
โอ้โหอีสัตว์เอ้ย ไม่สะท้อนเลย
ไอ้นอนไอ้นอนเข้าบ้าน
พี่โพมันก็กลัวๆเหมือนกันนะมันยิงไปนะ
เออ แต้มสูสีอะเนี่ยวันเนี้ย
สามหมื่นไปดีน้องแจ็คหน้าขมำตำบอล
เฮ้ย
เออสวย
ไอเอลลงวอลเหรอวะเงียบจัง
ให้มันตีปั้นได้
กดหลบหลีกอะชอบตายไอ้สัตว์อ้าวตายจริงๆด้วย <laughs> กูเห็นพวกชอบกดหลบหลีกไอ้สัตว์ตายบ่อย
ไอ้เหี้ยมีใครช่วยกูได้ปะกลางวอลอ่ะกูโดนลุมถึงไอ้เหี้ยโอ้โห
ท็อปไอ้เหี้ยท็อปเอาหน่อย
โอ้ยเหี้ยไม่เอาเลย
อีกตัวหนึ่งโอ้โหโอ้ดีมากเอว
ที่สกอร์
เก็บ
ชาวสวนไอ้สัตว์
สกอร์ไม่ห่างไม่
เก็บหมด
เ
พัน
เก็บหมด
ออเก็บหมดเก็บหมดไอ้สัตว์ให้กูแทงหนีไอ้สัตว์ เออ
<laughs>
เกวนหมอละเกวนหมอละเกวนหมอละธนูอย่าเพิ่งเกิดอย่าธนูอย่าเพิ่งเกิดไอ้สัตว์ อืม อ้าวหมอมาอีกตัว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 ขอยิงก่อน
ไปเหี้ยเอ้ย
เอ้ยสองหมื่นไม่ตายไอ้เหี้ยอ๋อตายตายตาย
ไม่ค่อยมีแรงพูดเลยว่ะเหนื่อย
เฮ้ย
โอ้โหเหี้ย
บ้านหน่อย
น้องแจ็คมานี่มา วิ่งเข้ามาหากระสุนพี่นี่น้องมา
โอ้โหโอ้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 ไอ้เหี้ย กูจะปั๊มไม่ทันเนี่ยโดนกระบี่ยิงไอ้สัส ข่วยเอ้ยตายสักที
ไอ้บอกกูจะหนีสัตว์กูแค่ตั้งหลัก
ขอสหายหน่อยขอ
โอ้โห
นี่อ่ะห้าหมื่นกูหนีที่ไหนอะ
สหาย ขอสหายหน่อยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ติดสักทีไปละ เฮ้ย เอวเอา
ดูดูไอ้เหี้ยมันเล็งนี่
ลงปั้นมาหน่อย ลงปั้นมาหน่อย เออ
ไอ้ควิด
โอ้ย กูตายแล้วกูตายแล้วเอากูไม่ตายกูไม่ตาย
เออ
รอยยิ้มรอยยิ้ม
ไอ้เหี้ยสะท้อนไอ้สัตว์
เออ
กูยิงแทบ
เรียกหมอปะ
ไอ้สัส
ตายมึงสะท้อนไอ้เหี้ย
นะ ไม่ได้บอกไอ้นั่น
กูยิงแบบเมื่อกี้กูยิงแบบวูบเลยแล้วไอ้ท็อปมันก็วูบเหมือนกันเว้ยแต่มันวูบสะท้อนไอ้เหี้ย
กูเห็นแล้ว
วู ไอ้เหี้ยวู
พูดน้อย พูดไป